อันนี้นะคะ กล่องทิ้งไปแล้วเพิ่งเป็นแป้งพับของมิสทีนเพิ่งซื้อมา ตัวเนี้ยมันเป็น แป้งพับ Love รู้สึกจะเป็น Love Story อ่ะ เป็นแป้งพับที่ผสมกลิ่นฟีโรโมน นี่นะคะ ไอเราก็ <laughs> คือเราก็ไม่ได้กลิ่นหาอะไรเลยอ่ะ อันนี้เป็นแป้งพับราคาถูก แต่คุณภาพดี แล้วก็บังเอิญว่าตัวเนี้ยที่เอ๋ตัดสินใจชอบใช้ยี่ห้อเซียร่า เพราะว่าเห็นสีมันไหม สีมันเหลืองอะ่ะ พอเราโบ๊ะไปเนี่ยหน้ามันก็สว่างเลยอะ่ะ ก็วันนี้จะมาแต่งหน้ากันนะคะ เราก็จะมาทาสิวก่อน มันเหมือนจะหมดแล้วเนี่ย ทำความสะอาดหน้าด้วยผ้าเย็น สูตรผสมเกลือ <laughs> เขาเรียกดอกเกลือ มันก็จะทำให้แบบหน้ามันดูกระชับนะ นี้นะคะ เราก็เช็ดหน้า แล้วก็ทำความสะอาดมือซะหน่อยก็ดีนะ คือไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วใช่ไหม เป็นตัวเนี้ยมันเป็นสูตรไอ้นี่นะ มันเป็นเจลว่านหางจระเข้ เป็นเจลว่านหางจระเข้ผสมแอลกอฮอล์มันก็จะบำรุงแบบผิวมือด้วย อันนี้ก็เป็นเสื้อตัวที่ใส่เมื่อวานนะคะ ซื้อมาจาก Facebook ห้องอะไรนะ อะไรนะ มันชื่อกลุ่มอะไรวะ ลืมแล้วอะไร สาวอวบอ้วนอะไรเงี้ย เสื้อผ้าสาวอวบ ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ตั้งแต่มีโควิดมานะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่2รอบ รอบแรกเนี่ย7ตัว ซื้อออนไลน์ แล้วก็รอบที่2เนี่ย8ตัว ซื้อออนไลน์ ก็คือตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ซื้อเสื้อผ้าใหม่อะแค่2รอบ 7ตัวกับ8ตัว ก็รวมกันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 15ตัวพอดี ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะพอแล้วนะ คิดว่าพอแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวที่มันเก่าๆเราก็ทิ้งอะไรแบบเนี้ย พวกเสื้อในกางเกงในถ้าเก่าก็ทิ้งหมดอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันยางมันยืดหรือว่ามันใส่แล้วมันยืดอ่ะ มันย้วยก็ทิ้งไปอะค่ะ เราก็ อุ้ย <laughs> บีบแรงไปหน่อยมันเลอะ สินค้าของยันฮีเป็นสินค้าที่คุณภาพดีนะ คุณภาพดี บีบมันแรงไป ไหนๆบีบมันออกมาแล้วก็ทาไปเลย มันก็จะเป็นกรด มันจะเป็นไอเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีส่วนผสมของกรดอ่ะ ช่วยลดการอุดตันของสิว สิวแห้ง ยุบเร็ว อ่านยากจังเลย เดี๋ยวก่อน มันเป็นอะไรอ่ะ stearic acid กรด เป็นกรดสเตียริกอ่ะ ผิวหน้าของคนเราจริงๆแล้วมันเป็นกรดอ่อนๆนะ เป็นกรดอ่อนๆ เวลาแบบ ถ้าไม่ติดเรื่อง คือถ้าไม่ติดเรื่องมีสิวอ่ะ ก็จัดว่าเอ๋เป็นคนผิวสวยนะ ถ้าไม่ติดเรื่องเป็นสิวนะ ก็จัดว่าเป็นคนที่ผิวสวยมากคนหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าไม่ติดเรื่องที่เป็นคนอ้วน ก็จัดว่าเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่ง บีบมาล้นเกิน นะคะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็รีบๆใช้ให้หมดนะคะ ตัวฝ้ากระนะคะ คนบางคนน่ะ เวลาเป็นฝ้าเป็นกระแค่ใช้ครีมพวกเนี้ย ก็หายก็มีนะ แต่บางคนแบบเป็นกระเป็นฝ้าใช้พวกเนี้ยไม่หายอ่ะ พวกเนี้ยเป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นโรคชรา เป็นโรคแก่โรคชรา บางทีใช้พวกเนี้ยบางทีไม่หาย เพราะมันเป็นที่ข้างในอ่ะมันเสื่อม มันต้องแบบดูแลสุขภาพอะไรแบบเนี้ย เราก็จะแต่งหน้านะคะ เราจะให้ดูนะ อันนี้เป็นแป้งพับแพงนะ เป็นสูตรผสมฟีโรโมน อันนี้แป้งพับถูก มันก็จะ แบบ คือมันพูดยังไงอะ คือ มันก็จะแบบ มีส่วนประกอบที่แตกต่างกันน่ะ ส่วนประกอบของมันน่ะต่างกัน เป็นความลับทางธุรกิจ แล้วแต่ว่าคนจะชอบไม่ชอบ ขึ้นอยู่ที่ เงิน ฐานการผลิตของบริษัท มิสทีนน่ะ ก็มีไปตั้งโรงงานในเขมรด้วย เพราะว่าคนเขมรเนี่ยชอบใช้มิสทีน เพราะว่าใช้ดีและราคาถูก อันนี้เราก็จะแต่งหน้ากันนะคะ สาเหตุที่วันนี้เอ๋ใช้มือในการรองพื้นหน้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคือเราอะทำความสะอาดมือแล้วด้วยเจลแอลกอฮอล์มือเราสะอาด แล้วเราก็สามารถใช้มือแทนฟองน้ำแต่งหน้าได้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็สำหรับคนที่มีรอยสิวจุดด่างดำนะคะ เอ๋จะแนะนำตัวนี้นะ เป็นมะลุมอ่ะ ของจุฬาเฮิร์บเป็นเจลบำรุงผิวมะลุมอ่ะสำหรับลดริ้วรอยและจุดด่างดำอ่ะ ซึ่งตัวนี้เอ๋ใช้มาหลายซองแล้วใช้ดีนะ แต่จะใช้ก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็นอนใช้ตัวนี้ใช้โอเคเลย ส่วนกันแดดแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ กันแดดเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อหลายบริษัท แต่ของจุฬาเฮิร์บอ่ะมันก็ คือเอ๋รู้สึกว่าใช้แล้วหน้ามันไม่มันไง ใช้แล้วมันหน้ามันไม่มันอ่ะ แล้วมันใช้ มันหน้าไม่มันแล้วใช้ร่วมกับครีมรองพื้นได้ สามารถใช้ร่วมกับครีมรองพื้นได้ มันก็ทำให้หน้าสว่างขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมหน้าสว่างขึ้น วันนี้เราว่าจะใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า อันเนี้ยเอ๋ซื้อมา2กล่องนะ มันเป็นอายแชโดว์ดินน้ำมัน แล้วก็ เราจะใช้ลิปสติกสีที่เหมาะกับผิวขาวๆของเรา นั่นก็คือสีชมพูอิฐ สีโอโรส เขาเรียกสีโอโรส เห็นไหมมันสามารถผสมกับครีมรองพื้น สามารถผสมกับครีมรองพื้นแล้วทาหน้าได้ มันเหมือนเนื้อครีมอ่ะ มันเข้าได้กับพวกครีมรองพื้นอ่ะ เนี่ย มันเป็นกันแดดแตงโม มันก็ทำให้หน้าสว่างขึ้นด้วย เนี่ย มันก็ทำให้ใต้ตาหมีแพนด้า การทำคลิปดูดวงเนี่ย มันก็เหมือนเป็น work at home ด้วย เป็นการบำบัดทางจิตด้วย เป็นการบำบัดทางจิตด้วย เป็น work at home ด้วย เพราะว่าก่อนที่เอ๋จะมาเป็นหมอดูออนไลน์อ่ะ เอ๋เป็นหมอดูตามตลาดมาก่อน เป็นหมอดูที่ดูในห้าง ดูในตลาดนัด ดูตามงานวัด งานวัด งาน ตามงานวัด ตามห้าง ตามพวกแบบ ดูนอกสถานที่อะไรประมาณเนี้ย ตามที่ พวกหมอดูสมัยก่อน เขาจะดูนอกสถานที่กันอยู่แล้ว คือหมอดูสมัยก่อนน่ะ เขาจะเน้นการดูดวงนอกสถานที่กัน เน้นนะ แต่ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็ทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันค่อยๆหายไป สถานที่ที่เราชอบเที่ยว คือเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนอะ พอเวลามันเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนเนี่ย มันก็ทำให้แบบเราก็ต้องพยายามปรับตัวอันนี้นะคะ เราก็จะมาลองใช้ตัวนี้ก่อนนะ เราจะใช้เนี่ยนะ เห็นไหม มันก็ทำให้หน้าสว่างขึ้น ทีนี้เราจะมาลองใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะ แปรงหัวกลมสำหรับแต่งหน้า ก็จะมาใช้แป้งฟีโรโมน เนี่ย เห็นไหม มันจะแน่นอะเหมือนเนื้อแป้ง เหมือนเนื้อแป้งมันแน่น แป้งมันจะแน่น แน่นกว่า ให้เทียบสี นะคะ ใช่ไหม แล้วก็ ตัวที่ใช้ประจำ ถูกแล้วก็สีทำสีเหลืองผ่องนวล เห็นไหมสีมันเหลืองไงเวลา ปาดไปปั๊บเนี่ยดูผ่องและเนียนนวล นวลเนียนผุดผ่องเป็นยองใหญ่ สีใกล้กันใช้ร่วมกันได้ โทนสีอันนี้โทนเหลืองอันนี้โทนเนื้ออมเหลืองใช้ร่วมกันได้ เอาละค่ะทีนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะ ปะไปเลยใต้ตาตรงเนี้ยไม่ต้องทาเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารองพื้นเอ้ยต้องใช้ L Shadow ทา นี่ปาดไปเลย วืบ นี่นะคะ เรามาลองใช้ ตัวแพงนะ ปึ๊บ รูปก็พอกัน เหมือนเผลอปาดตรงนี้ไปไม่เป็นไร เพราะว่าคืออายแชโดว์ดินน้ำมันอะ มันชื่อมันก็บอกแล้วว่าคือมันเป็นดินน้ำมันก็คือมันเหนียว อายแชโดว์ปกติมันเป็นผงอายแชโดว์ดินน้ำมันมันเหนียว มันมีความเหนียว โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่เนียน ใช้มือรองพื้นได้ไม่เป็นไร คนที่ผิวละเอียด คนที่ผิวเนียน คนที่ผิวเนียน คนที่ผิวละเอียดมากๆเนี่ย เวลาทาแป้งเด็กอะเวลาทาแป้งผงอะปะเนี่ย แป้งมันจะไม่ติดผิว เพราะว่าผิวเขาละเอียดมาก แป้งก็จะหลุดหมด คือคนที่ผิวสวยมากๆ ผิวเนียนมากๆเนี่ย คือเวลาจะแต่งหน้าเนี่ย ก็คือต้องใช้รองพื้น เข้าใจปะ แล้วก็พอทาอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะเหมือนผีดิบจีน เราก็จะแก้ไขโดยการ ทาปาก สีพิมพ์นิยมเป็นเนื้อแมท จูบไม่หลุด คือเนื้อแมทเนี่ยพอทาเสร็จนะมันแห้งมันก็จะ แห้งไปเลยไง มันก็จะไม่ใช่เนื้อไข่มุกอะถ้าเป็นเนื้อมุกเนี่ยมันเยิ้มไง เวลาแตะอะไรก็เลอะ ถ้าเนื้อแมทเนี่ยก็คือพอมันแห้งเนี่ย มันก็จะไม่เลอะ ไม่เลอะเทอะ ไม่เลอะไม่เทอะอะไรแบบเนี้ย กลิ่นฟีโรโมน ฟีโรโมน ฉี่ของผู้หญิงท้องแก่ ในฉี่อ่ะจะมีตัวฟีโรโมนเยอะมาก เขาจะใช้ พวกนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาจะใช้ฉี่ของผู้หญิงท้องแก่มาทำเป็นน้ำหอมฟีโรโมน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้ฉี่ของแม่วัว ฉี่ของแม่วัวที่กำลังตั้งท้องเอามาสกัดเป็นสารฟีโรโมน แล้วมาใช้เป็นน้ำหอมฉีด เพื่อหลอกล่อผู้ <laughs> ให้ลุ่มหลงในกลิ่นของความหอมหวาน คัน เราก็จะใช้สีธรรมชาตินะ สีเป็นโทน อันนี้มันเป็นโทนสีน้ำตาลน่ะ เนี่ยมันโทนสีธรรมชาติ ถ้าแต่งสวยก็สวย ถ้าแต่งไม่สวยก็ธรรมชาติลงโทษ สวยเนาะ สวย ก็สวยนะ เติมวิ้งหน่อย เติมวิ้ง เขาเรียกเติมวิ้งหน่อย กากเพชร ขี้เกียจเขียนขอบตาว่ะ ขี้เกียจเขียนขอบตา แค่นี้แล้วกัน ขี้เกียจเขียนขอบตา ขี้เกียจเขียนขอบตา นี่ เติมวิ้งวิ้ง เราเติมวิ้งเราไม่เขียนขอบตาแต่วันนี้เราเติมวิ้ง เราไล่ดั้ง พอไล่เสร็จก็ดูเหมือน อุปลากรจีนเหมือนงิ้ว เอาไม่ออกอีก ต้องเช็ดเลย <laughs> ต้องเช็ดเลย ต้องเช็ดเลยเพราะมันไม่ออก ก็ไม่ต้องเขียนขอบตาก็ได้มั้ง เขียนดีวะ เขียนเขียนไม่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 เขียนเขียนก็ได้วะ จกไหนจกนี่ก็ได้ อ๋อ เขียนหน่อย เลอะ <laughs> เช็ดใช้ผ้าเปียกเช็ดเบาๆ เช็ดละ ในที่สุดก็ต้องเขียน ก็สรุปนะคะ ก็ไม่ได้สรุปวันนี้ก็ไม่ได้เขียนคิ้ว ไม่ได้เขียนขอบตาล่าง ไม่ได้ติดขนตา ไม่ได้เขียนขอบตาล่าง แค่ทาอายไลเนอร์เฉยๆ แล้วก็เราจะให้ปากของเราดูวาวขึ้นด้วยสีส้มสด มันจะดูวาวขึ้น คิดว่าใช้ได้แล้วนะ เหลือทำผม ขี้เกียจทำผม ขี้เกียจทำผม แค่นี้ก็พอละ